สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็กลับเข้ามาเจอกันในช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับสี่ชุดตรงๆนะครับ ก็เป็นแนวทางสูตรใหม่นะครับผมที่จับขึ้นมาในงวดนี้เป็นงวดแรกเพื่อท่านใดอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับผมสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ ท่านผู้ชมชอบสูตรไหนค่อยเลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับสูตรคำนวณเนี่ยผมก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งแต่ละสูตรก็ตัวเลขก็ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับมาดูวิธีการคำนวณ ทั้งสองสูตรเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับจะเป็นสูตรหลักสิบล่างนะครับ ใช้ร้อยบนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหก มีตัวเลขสองตัวนะครับ สูตรที่สองใช้หลักหมื่น บวกร้อยบนสองครั้งนะครับบวกสิบบนบวกหน่วยบน บวกหน่วยล่างนะครับบวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่สอง บวกหนึ่งคงที่นะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสอง ก็มีตัวเลขสองตัวเช่นกันนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกห้าแปดนะครับ งวดแรกนะครับหลักสิบ คำนวณได้เก้าห้าหลักหน่วยคำนวณได้หกแปด นำทั้งสองสูตรมาจับคู่กันจะได้แค่ สี่ชุดตรงๆนะครับเก้าหก เก้าแปด ห้าหก ห้าแปด งวดแรกออกห้าแปดนะครับ เข้าในชุดสุดท้าย ย้ำว่าแนวทางสูตรนี้ เป็นสูตรที่ผมจับขึ้นมาใหม่ในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเข้ามาเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะงวดก่อนทำไมไม่มีนะครับก็เพิ่งจะลงงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับงวดถัดมานะครับ ออกสี่เจ็ดนะครับ เข้าในชุดที่สอง ถูกเป็นงวดที่สอง งวดถัดมานะครับออกเก้าสองนะครับงวดถัดมาออกเก้าสอง เข้าในชุดที่สาม ย้ำว่าเป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้แปดสี่ศูนย์สองนะครับจับคู่กันได้สี่ชุดตรงออกแปดศูนย์เข้าในชุดที่หนึ่ง เข้าในชุดที่หนึ่ง งวดถัดมานะครับสูตรก็ได้เก้าห้ากับห้าเจ็ดนะครับจับคู่กันได้สี่ชุดตรงนะครับ ออกเบิ้ลห้าห้า เข้าในชุดที่สามนะครับเข้าในชุดที่สาม งวดถัดมานะครับออกเจ็ดสาม เข้าในชุดที่สี่ ถ้างวดนี้ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับก็จะมาตัวเลขตามที่คำนวณไว้นะครับ งวดถัดมานะครับออกเบิ้ลเก้าเก้าเข้าในชุดที่สอง สูตรนี้ก็สถิติเข้าดีนะครับ งวดถัดมาเลขท้ายสองตัวล่างออกเจ็ดหนึ่งนะครับเข้าในชุดที่สาม งวดถัดมานะครับออกหกห้านะครับเข้าในชุดที่สอง งวดถัดมาสองตัวล่างออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับเข้าในชุดที่หนึ่ง งวดถัดมาออกศูนย์เก้านะครับเข้าในชุดที่สี่ แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับ เลขท้ายสองตัวล่างออกสามศูนย์นะครับหลักสิบคือสามเก้า หลักหน่วยคือศูนย์สองจับกันได้สามศูนย์ สามสอง เก้าศูนย์ เก้าสอง เข้าในชุดที่หนึ่ง สามศูนย์นะครับ สถิติย้อนหลังนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองงวดรวดนะครับ ก็ถือว่าเกินสิบงวดนะครับ มาดูแนวทางงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับว่าทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ จะได้จับคู่เอาไว้ไปซื้อสลากนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนครับ ใช้หลักร้อยบนเลขแปดมาบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้ามาบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับสอง สามได้หก แล้วก็บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งสี่บวกสี่ได้แปดบวกเลขหนึ่งคงที่นะครับ แปดบวกห้าได้สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปดได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้สามสิบนะครับ ได้เลขศูนย์ตัวแรกสูตร บวกหกนะครับ ศูนย์บวกหกได้หก ได้ศูนย์กับหกนะครับ หลักสิบล่างได้เลขศูนย์ กับเลขหก จะมาตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับ หรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้เหมือนกันนะครับมาดูสูตรที่สองหลักหน่วยกันก่อนนะครับ สูตรที่สองในหลักหน่วยล่างใช้หลักหมื่น เลขหกมาบวกหลักร้อยบนสองครั้งแปด แปด สิบหกบวกหลักสิบบนเลขเจ็ดบวกหลักหน่วยบนเลขสองบวกหน่วยล่างเลขศูนย์บวกหลักหน่วย ท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งสองบวกสองได้สี่บวกร้อยท้ายครั้งที่สองเลขแปดบวกหนึ่งคงที่นะครับ หกบวกสิบหกเป็นยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกเจ็ด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกบวกสี่ สามสิบห้า สามสิบห้า บวกแปดนะครับ สี่สิบสาม สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ได้สี่สิบสี่ได้เลขสี่ ตัวแรกสูตร บวกสอง สี่บวกสองได้หก ได้เลขสี่กับเลขหกนะครับ ก็จะได้ตัวเลขครบ ทั้งสองสูตรนะครับ เราก็นำทั้งสองสูตรมาจับคู่กันนะครับเป็นศูนย์สี่ ศูนย์หก แล้วก็หกสี่ ตัวสุดท้ายหกหก ท่านผู้ชมคิดว่า ชุดไหนจะมานะครับก็ต้องไปรอลุ้นในวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับเราถึงจะรู้คำตอบ ว่าสูตรมันจะเข้าหรือว่ามันจะหลุดตรงนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ ผมก็ทำตามหน้าที่หาสูตรดีๆมาลงให้ดูเท่านั้นนะครับถ้าใครชอบก็ลองนำไปเป็นแนวทางดูนะครับแต่ถ้าไม่ชอบสูตรนี้ก็รอดูสูตรอื่นนะครับยังมีสูตรคำนวณอีกหลายสูตรนะครับที่ผมเตรียมไว้ แล้วก็จะค่อยทยอยลงให้ดูตามลำดับนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับชอบแนวทางสูตรคำนวณนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับสูตรใหม่ๆก็ลงให้ทุกวันนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ